Honda Mega Fest งานใหญ่สุดแห่งปีระเบิดความมันส์กันไปแล้ว กับอีเวนต์สุดยิ่งใหญ่แห่งปี Honda Mega Fest จากไทยฮอนด้ารวมพลระดับเมกาของเหล่านักขี่ Honda Premium AT ทุกรุ่น มาประชันกันที่คริสตัลอารีนา CDC เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราบรรยากาศงานคึกคักกับความเป็นที่สุดภายในงาน ไม่ว่าจะเป็นร้านขายของแต่งชั้นนำกว่า 60 ร้าน สนุกไปกับการประกวดรถแต่งหรือ Popular Vote ที่นำเอา Honda Premium AT ทุกรุ่น รวม 80 คันมาประชันกัน บอกเลยว่าทั้งสีสันและดีไซน์กินกันไม่ลงเลยทีเดียวค่ะ ไฮไลท์สำคัญจากการแสดงโชว์สตันท์จากบอลสุหทัยแช่มทรัพย์ นักแข่งและนักขับขี่สตันท์โชว์ระดับชั้นนำของไทย ปิดท้ายด้วยคอนเสิร์ตสุดมันจากวง Paradox ที่สร้างความประทับใจให้กับนักขี่ Honda Premium AT กันเลยค่ะ
งานในวันนี้นะครับ
ได้ค่ะ วันนี้นะคะถือเป็นครั้งแรกนะคะที่ Honda นะคะได้จัดรวมรุ่นนะคะสำหรับลูกค้าชาว Honda Premium AT นะคะ ครบทั้ง 4 รุ่นเลยนะคะ วันนี้เราได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ มีลูกค้ามาอย่างเนืองแน่นถึง 2,000 กว่าคนนะคะ แล้วก็เราได้รวมพันธมิตรร้านแต่งนะคะ กว่า 60 ร้านค้ามาในวันนี้พร้อมกิจกรรมมากมายค่ะ แล้วก็สำหรับงาน Honda Mega Fest ในวันนี้นะคะจะไม่ใช่งานแรกแล้วก็งานเดียวที่ Honda จะจัดนะคะ เพราะว่าตลอดทั้งปีนะคะ เราจะมีกิจกรรมดีๆนะคะ ให้กับ User ของเราอย่างครบถ้วนนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนะคะอย่างทริป touring นะคะสำหรับชาว Forza นะคะ 350 ADV 350 นะคะ หรือจะเป็นกิจกรรมนะคะ One Day Trip นะคะของ PCX 160 หรือ ADV 160 รวมทั้งกิจกรรมที่เป็นสปอร์ตนะคะสำหรับชาวคลิกด้วยนะคะ ก็ถือว่าอยากจะให้ลูกค้าทุกๆคนนะคะ ได้มีcommunity ดีๆ แล้วก็สนุกกับการขับขี่ Honda ไปตลอดค่ะ
อย่างกิจกรรมวันนี้มันมีความพิเศษหรืออะไรยังไงบ้างครับ
ความพิเศษนะคะก็คือปกตินะคะ เราจะไม่ได้จัดรวมรุ่นคน AT ของ Honda ขนาดนี้นะคะ แต่วันนี้นะคะเราอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยได้มาจอยกันแล้วก็เป็น community ที่ยิ่งใหญ่นะคะ วันนี้เราก็เลยจัดงาน Honda Mega Fest Premium AT นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยได้มาแลกเปลี่ยนนะคะมิตรภาพระหว่างกันก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่จัดงานรวมรุ่นเลยค่ะ
เห็นอย่างในงานมีการแบบว่านำอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยมาโชว์แสดงด้วย
ค่ะ ลูกค้านะคะสำหรับชาว Honda Premium AT สิ่งที่เขาชื่นชอบมากที่สุดเนี่ยไม่เพียงแต่การขับขี่รถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะคะ ที่จะออกไปเที่ยวไปเจอเพื่อนนะคะ การตกแต่งรถนะคะให้สวยงามก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิด community แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนมิตรภาพกันนะคะ วันนี้เราก็เลยได้พันธมิตรร้านแต่งกว่า 60 ร้านค้า ซึ่งถือว่าเป็นการรวมกันมากที่สุดครั้งแรกนะคะ ในประเทศเหมือนกันนะคะ ก็ว่าได้ก็หวังว่าทุกๆท่านนะคะ จะชื่นชอบนะคะ แล้วเราก็คิดว่า หลังจากที่ได้รับการตอบรับที่ดีนะคะ จาก user เนี่ยคิดว่าครั้งหน้าจะจัด Honda Mega Fest ครั้งที่ 2 ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอนค่ะ
ตั้งเป้าหรือ plan อะไรสำหรับไตรมาสแรกไว้ยังไงบ้างครับสำหรับฮอนด้าครับ
สำหรับไตรมาสแรกนะคะ เราก็ จริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมอะค่ะ เราจะไม่ได้มีสำหรับชาว AT Premium อย่างเดียวนะคะ เราจะมีกิจกรรมไปถึง Subculture นะคะ ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมที่เป็นคอนเสิร์ตนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ หรือว่ากิจกรรมที่เป็นระดับท้องถิ่นนะคะ อย่าง Honda Wave นะคะ ก็อันนี้ก็ทั่วอีสานเหมือนกัน ก็อยากจะให้ลูกค้าทุกคนของ Honda นะคะ คอยติดตามข่าวสารนะคะที่ Facebook Honda Motorcycle Thailand นะคะ ก็รับรองว่าปีนี้สนุกจัดเต็มแน่นอนค่ะ
โอเคขอบคุณคร
โอเคัค่ะ
บ
ขอบคุณนะคะ